เทคนิคง่ายๆ run trend ยังไงกำไรเกือบ 1 เด้ง ลองดูตัวอย่างนะครับ ผมย้ำนะครับ ไม่แนะนำการลงทุนให้ดูผลสำเร็จที่เขา run trend กันมา ณ วันนี้มันไม่ใช่ราคาซื้อแล้ว อย่างเงี้ยนะครับ3 tail อย่างเงี้ยบวกมา 78% อย่างเงี้ยบวก 60% อย่างเงี้ยบวก 67% อันนี้บวก 50%ถามว่าเขาเข้ากันตรงไหนตรง 3 บาทกว่าๆอย่างเงี้ยเขาใช้หลักการอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่วางแผนกันมาตลอดจุดเข้าของหุ้นตัวนี้อยู่แถวๆตรงนี้เห็นไหมครับแถวๆ3บาท20ณวันนี้บวกขึ้นมา 5 บาทกว่าๆตรงเนี้ยถามว่าจุดเข้าตรงเนี้ยเราดูยังไง เมื่อไหร่ที่บอกว่าเป็นหุ้นกลับตัวสัญญาณหุ้นกลับตัว เราดูยังไง แล้ว run trend ด้วย mindset ยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูง่ายๆ simple ไม่ต้องไปเฝ้าจออะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นดูนะครับ เวลาเปิดกราฟมาหนึ่งหน้าผมบอกให้ดูเทรนนะดูเทรนเนี่ย lower low เนี่ย lower low เนี่ย lower low เห็นไหม lower low เราไม่ยุ่ง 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 หุ้นขาลงลงไปถึงเมื่อไหร่ ผมก็ตอบอย่างเงี้ยทุกคนหาว่ากวนไม่ใช่นะครับ ลงจนกว่าจะขึ้น แล้วเมื่อไหร่อ่ะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม lower low เนี่ยยก low ยก high เห็นไหมไม่ทำ new low ยก low ยก high สมมติเนี่ยจุดซื้อเราคือแถวๆตรงนี้เห็นไหมครับยก low ยก high ยก low ยก high เราซื้อสมมติจริง ๆ แล้วมันมีวิธีการซื้ออีกนะ ในระบบหุ้น turnaround ทีนี้ลองดูสมมติเราซื้อแถวนี้หรือแถวนี้เห็นไหมครับ ซื้อเสร็จ run trend ไปเรื่อยๆ run trend ไปเรื่อยๆ ยก low ยก high run ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเทรนด์เห็นไหมครับทีนี้เราดูเทรนด์เราดูเปิด week เราจะเห็นละเห็นไหมครับ ยก low ยก high เนี่ยจุดแรกคือจุดตรงนี้ตอนนั้นยก low ยก high เรามี indicator ในการช่วยดูนะครับ แต่ไม่ขอลงลึกนะ ถ้าอยากได้แม่นยำเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังก็ได้นะครับ ทีนี้อย่างวันนี้เห็นไหมโอ้ยคนดีใจไหนบวกมา 11%โอ้ดีใจอะไรวันนี้ เราคุยกันมาตั้งแต่วันนี้ ถ้าทำตามระบบของผมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยที่เราเห็นกันเมื่อกี้เนี่ย 70% 60%อย่างเงี้ยนะครับเขาซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้ไงเห็นไหมเนี่ยถ้า run ขึ้นมาเนี่ย74%เห็นยังครับนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ มันเกิดสัญญาณตรงนี้เกิดสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นอ่ะผมลอง test break ให้ดูนะครับ อันนี้ว่ากันในคอร์สเทคนิคเท่านั้นนะครับ test break จริงๆ แล้วถ้าเกิด test break ตามสูตรของผมเนี่ยเห็นไหมครับ มันเบรกตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นเขียวตัดเส้นแดงปึ้งเนี่ยตรงนี้คือซื้อได้เนี่ยจุดแรกด้วย แต่อันเนี้ยโอเคไม่มั่นใจสมมติเราป๊อตนะครับหลุดตรงเนี้ยเรามา test ตรงเนี้ยปึ้งตรงนี้เห็นไหมครับ เราซื้อที่จุดเนี้ยแล้วก็ run trend ไปเรื่อยๆ run trend ไปเรื่อย run trend ไปเรื่อยๆนะครับที่ mindset อีก mindset หนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือ ไม่แนะนำการลงทุนนะ แต่อันนี้คือพูดถึงในกรณีทั่วๆไปนะครับ หุ้นโซนล่างนะหุ้นโซนล่าง หุ้นโซนล่างให้ซื้อได้ด้วยเงินปริมาณมากๆ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ หุ้นโซนบนให้ซื้อได้ด้วยเงินปริมาณน้อยๆ อย่างนี้คือโซนล่างเห็นไหมครับโซนล่างเนี่ย ถ้าสมมติผิดเรา stop loss สั้นๆ เห็นไหมครับเนี่ยปึ้งตรงเนี้ยเสียน้อยถูกไหมครับนะหุ้นโซนล่างซื้อได้ด้วยเงินปริมาณมากๆ สมมุตินะสมมุติไม่ได้บอกแนะนำให้ซื้อขายนะ สมมติเรามีล้านหนึ่งเราอยากซื้อหุ้นตัวเนี้ยเราซื้อตรงนี้เราซื้อได้ล้านหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมีล้านหนึ่งเราอยากมาซื้อตรงเนี้ยมันซื้อไม่ได้แล้ว มันต้องลดหลั่นกันไปอาจจะสัก 200,000 300,000 สมมุตินะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับหนึ่งวิธีการ run trend ผมสอนแล้ว อันที่ 2 วิธี mindset ในการ วาง position ว่าเฮ้ย หุ้นโซนล่างซื้อได้ด้วยเงินปริมาณมากๆ หุ้นโซนบนซื้อได้ด้วยเงินปริมาณน้อยๆ เรื่องหุ้นกลับตัวสอนไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ run trend ยังไง run ต่อไปจนกว่าจะสุดเทรน เลื่อน cut ขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อน cut ขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อน cut ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่หลุด cut อย่างเงี้ยเห็นไหมเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ cut ก็อยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าหลุดเลิก ไม่หลุด let's profit run คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่า เอ๊ะ หุ้นตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปถึงแค่ไหน ไม่มีใครรู้ครับ รู้แต่ว่าถ้ามันขึ้น let's profit run ถ้ามันหลุดเราเลิก แค่นั้นเองนะครับ ดูกราฟให้ดูกราฟทางซ้าย เราจะไม่ไปโฟกัสกับกราฟทางขวา นั่นไม่ใช่หน้าที่เรา โอเคนะครับ
มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษ 10 เดือน 10 ลด 60%ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ 2 เล่มนี้นะครับ รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริด โปรโมชั่นพิเศษ 10 เดือน 10 มีดังต่อไปนี้นะครับ คอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 27 หุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำ กองทุน คริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก คอร์สนี้เรียนกันตลอดเดือนตุลาคมทั้งเดือนจนไปถึง 14 พฤศจิกายน 2567 เพิ่งจะเปิดคอร์สมาครับ สามารถเรียนย้อนหลังได้ จะเป็นบทที่เป็น mindset กับ money management ที่เหลือกำลังจะจัดเต็มในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ และมีการวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ เรียนปัจจัยพื้นฐานและอ่านกราฟเทคนิคสไตล์ไฮบริด ท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับ จะอยู่ที่ไหน จะเรียนเมื่อไหร่ อยู่ที่ไหนของมุมโลกก็สามารถเรียนได้ ระหว่างที่เรียนมีปัญหากด LINE กรุ๊ปมาสอบถามได้ และหลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหน ดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่า สื่อสารส่งข่าวกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาในไฮบริดรุ่นที่ 27 ครับ เราเพิ่งจะเรียนพื้นฐานไป เราจะเริ่มจัดเต็มกันในสัปดาห์ที่ 2 ของตุลาคมจนไปถึง 14 พฤศจิกายน เนื้อหาตามนี้นะครับ อันนี้เราจะไปหาธีมกันในช่วงที่เซ็ตกำลังย่อตัวแบบนี้ต้องรีบทำการบ้านนะครับ มีทั้งหมด 10 กว่าธีมเหล่านี้เรามาเจาะลึกหุ้นรายตัวกันในคอร์สนี้ครับ คอร์สที่ 2 ครับเป็นคอร์สเทคนิค คอร์สเทคนิคของผมมี 3 คอร์สด้วยกันแพ็ครวมกันมา คอร์สแรกครับเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบ อันนี้เริ่มเรียน 21 ตุลาคม เรียนกันทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ ระบบ run trend ระบบเทรดในหลุม ระบบ turnaround ระบบ Wyckoff ระบบ Breakdown Trend Line ระบบ Swing Trade และระบบ High Volume เพื่อการเทรดได้ทุกหน้าเทรดในทุกระบบ และพิเศษนะครับ ผมแถมเทคนิค 101 เทคนิค 102 อันนี้เป็นคลิป 20 ครั้ง 20 ชั่วโมงนะครับ และการเรียนการสอนของผมมี Line Recall เอาหุ้นกราฟสวยมาคุยกันทุกเช้านะครับ ไม่เว้นวันหยุดมีการสรุปตลาดมีการตอบคำถามอยู่ใน LINE Group ได้ 2 เดือน สมัครตอนนี้ก็จะได้ระยะเวลาใน LINE Group มากที่สุดนะครับ พิเศษนะครับ 3 คอร์สราคาเต็ม 5,900 บาท อันนี้นะครับเทคนิค 101 สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ แล้วก็เทคนิค 102 อันนี้ผมแถมให้นะครับ ผมแพ็ครวมกันมาเป็น 3 คอร์สนี้ 5,900 บาท และสอนสดระบบเทรด 7 ระบบ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จในการเรียนเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 3-4 ปีเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะครับ สมัครก่อนสามารถเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย คอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 27 ราคา 4,900 บาท และคอร์สที่ 2 เทคนิคระบบเทรด 7 ระบบบวกคลิปเทคนิค 101 เทคนิค 102 1 ปีสอนครั้งเดียวไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคา 5,900 บาทครับ และพิเศษสุดครับ สมัครทุกคอร์สลด 60% เหลือ 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท ถ้าท่านสนใจสามารถสแกน QR Code นี้หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ @doctor_a ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันสมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ